สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านวันนี้คุ้มข้างยิงจัดทีเด็ดมาให้ลุ้นกันอีกครั้งไปดูเลยครับว่าวันนี้มีอะไรมาให้คุ้มข้างกันบ้าง ช่วงนี้อยู่กับเฮียเจ๋งกันยาวๆนะครับ คู่แรกในวันนี้เราพาไปกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 18:30 น.ความพร้อมล่าสุดทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านเชลซีเกมล่าสุดต้องบู๊กับวิลล่าถึงขั้นดวลจุดโทษในศึกคาราบาวครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาความเหนื่อยล้าเพราะ rotation ขุมกำลังเกือบทั้งหมดแต่จะยังขาดเอดูอาร์เมนดี้โกมือหนึ่งที่ยังเดี้ยงอยู่ส่วนผู้เล่นหลักคนอื่นๆพร้อมลงสนามคาดว่าวันนี้ทูเคิลจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยมีเตียโกซินวาดูแลหลังบ้านมาร์กอสอลองโซกับอัสปิลิสกูเอต้าคอยเติมเกมริมเส้นตรงกลางมีจอร์จินโญ่คอยคุมจังหวะเกมและใช้ไคฮาเวิร์ดกับเมสันเมาส์คอยสร้างสรรค์เกมลุกสนับสนุนหน้าเป้าฟอร์มฮอตอย่างโรเมลูลูกากูที่ปักหลักรอล่าตาข่ายฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มวีคอมทีมจากลีกวันมาแบบชิวๆ6-1 ด้วยการใช้ดาวรุ่งครึ่งทีมเพื่อพักผู้เล่นหลักสภาพทีมล่าสุดยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานแอมริกลาปอกจอห์นสโตน และโอเล็กซานเดอร์ซิงเชนโกส่วนในรายของอิลกายกุนโดกันกับโรดี้ยังต้องรอเช็คฟิตกันอีกทีเกมนี้จะมาในระบบเก่ง 4-3-3 มีรูเบน ดิอาสเป็นแกนหลักในแนวรับแผงกลางมีเควินเดอะบอยกับแบร์นาโดซินวาคอยเติมเกมและมีกาเบรียลเชซุส ลาฮิมสเตอร์ลิงและแจ็คกิลิตเป็นสามประสานในแดนหน้า การพบกัน 5 นัดหลังสุดเป็นเชลซีที่เก็บชัยไปได้ถึง 4 นัด เกมนี้เป็นการเจอกันของ 2 ทีมเต็งแชมป์แห่งพรีเมียร์ลีกที่ทำผลงานได้ดุดันกันทั้งคู่ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครในทุกรายการทีมกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆนักเตะทำผลงานได้ดีกันทุกตำแหน่งมีแดนกลางที่แข็งแกร่งและเกมรับที่เหนียวแน่น ด้านแมนซิตี้ผลงานในลีกนัดล่าสุดมีสะดุดไปบ้างแต่โดยรวมยังถือว่าดีที่ผ่านมามีปัญหาผู้เล่นหลักบาดเจ็บหลายรายแต่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยหายกันกลับมาบ้างแล้ว น่าจะเป็นเกมที่มีคุณภาพที่น่าติดตามกันอีกหนึ่งเกมทั้งสองทีมจะผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างดุเดือดด้วยคุณภาพนักเตะที่ใกล้เคียงกัน และมันสมองของกุนซือระดับ top class ทั้งคู่เชื่อว่าเกมนี้ตัดสินกันที่ความเฉียบคมในการจบสกอร์ ซึ่งคิดว่าตรงจุดนี้เชลซีจะทำได้ดีกว่านิดๆตรงที่มีหน้าเป้าธรรมชาติที่ไว้ใจได้อย่างลูกากูแต่ฝั่งซิตี้ต้องใช้ตัวริมเส้นหมุนเวียนกันมาเป็นหน้าเป้าบวกกับการเจอกันหลังๆก็เป็นสิงห์บลูที่เก็บชัยไปได้เกือบทั้งหมดอาจจะเป็นอีกครั้งที่เชลซีเฉือนเก็บ3แต้มมาได้คุ้มข้างยิงขอฟันธงเลือกเชลซีไม่มีช้ำใจ คู่ต่อไปไปกันที่ King Power Stadium เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับเบอร์ลี่ในเวลา 21 นาฬิกา ความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์เกมล่าสุดเพิ่งบุกไปอัดมิลวอลมา2-0 ในศึกคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์โดยมีการ rotation พักผู้เล่นหลักไปหลายรายสภาพทีมล่าสุดไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเกมนี้ทีมของโรเจอร์จะได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองเตรียมส่งผู้เล่นชุดหลักตัวเก่งลงบู๊ในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยเจมส์แมดดิสัน ฮาวิบาร์นและเจมี่วาร์ดี้สามประสานเกมลุกที่ได้พักมา1สัปดาห์เต็ม ฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ของชอนไดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโรสเดลมา 4-1 ในศึกคาราบาวคัพเช่นกัน ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติม จะยังคงใช้ผู้เล่นชุดหลักลงสนามในแผน 4-4-2 มีเดไวท์แม็กนิลกับโยฮันกุดมุนซันคอยเติมเกมริมเส้น หน้าคู่เป็นแอชลีย์บาร์นกับคริสวูดเป็นตัวความหวัง ซีซั่นนี้จิ้งจอกสยามออกสตาร์ทไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผลงานไม่คงเส้นคงวา แพ้ไป 3 จาก 5 เกมในลีก เกมนี้ได้กลับมาเล่นในรังของตัวเอง ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ของแฟนบอลในสนาม เจอกับเบิร์นลี่ที่ผลงานย่ำแย่เหลือเกิน 5 นัดในลีกเพิ่งเก็บมาได้เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น ว่ากันถึงคุณภาพผู้เล่นแล้วเลสเตอร์ดูดีมีภาษีกว่า ด้วยคุณภาพนักเตะและความหลากหลายในเกมรุก และฝั่งเบิร์นลี่คงจะมาเน้นตั้งรับรอสวนกลับ อยู่ที่ว่าเลสเตอร์จะเฉียบคมแค่ไหน ถ้ายังอยากอยู่ในเส้นทางต่อไปเลสเตอร์ต้องเก็บ 3 แต้มจากเกมนี้ให้ได้ คุ้มข้างยิงฟันธง วางเลสเตอร์คืนนี้ฝันดีแน่นอน ปิดท้ายกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สเปเซียเปิดสนามสตาดิโออัลเบโตปิโกพบกับเอซีมิลานในเวลา 2 ทุ่มตรง ความพร้อมล่าสุดฝั่งเจ้าบ้านสเปเซีย เตียโก้มอตตาจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานเลกาอาคาดิอุส คอลลี่เอบริมา โควาเลนโกวิกเตอร์ ส่วนในรายอื่นยังคงอยู่กันครบ คาดว่าจะใช้แผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกับแมตช์ล่าสุดที่แพ้ยูเว่ไปแบบได้ลุ้น เกมรับมีดิมิทริส นิโคลาวยืนปักหลัก เกมรุกมีดานิเอลเวอร์เด้ กับจิอาริโอแม็กจิโอเล่คอยทำเกมสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเจนิสแอนทิสเต้ที่ปักหลักล่าสกอร์อยู่ด้านหน้า ฝั่งทีมเยือนมิลานของสเตฟานโน ปิโยลี่เกมลีกล่าสุดเปิดบ้านกดเวเนเซียมา 2-0 วันนี้พวกเขาจะไม่มีซิมงเคีย โอลิเวีย ชีลู ซลาตัน อิบราฮิโมวิช ดาวิเด คาราเบีย และลาเด ครูนิช ที่หมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์แดนบนจะเป็นอเล็กซานโด ฟลอเรนซี บาฮิม ดิอาส และราฟาเอล เลอาคอยปั้นเกม โดยมีหน้าเป้าตัวเก่งอย่างอันเต้ เรบิชรอสอยตะข่ายอยู่ในแดนหน้า เจ้าบ้านสเปเซียเก็บไปได้เพียง 4 คะแนนจาก 5 เกมหลังสุด กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีนัก เกมรับเสียประตูค่อนข้างเยอะ ต่างจากทีมเยือนที่ฟอร์มในลีกกำลังเข้าฝัก 5 นัดหลังสุดกดรวมกันไป 10 ประตู เกมรุกมีความหลากหลายและเฉียบคมมาก คาดว่ามิลานจะเป็นฝ่ายคุมเกมบุกใส่เจ้าบ้านอย่างต่อเนื่อง และอาศัยคุณภาพผู้เล่นและความมั่นใจที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้ไม่ยาก คุ้มข้างยิงฟันธง อยู่มิลานเบิกบานสุดๆ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่ทีเด็ดประจำวันนี้ รักใครชอบใครก็เลือกเชียร์กันเอาตามใจเลยนะครับ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจทีเด็ดเพิ่มเติมแอดมาเลยที่ @kkgo คุ้มข้างยังมีทีเด็ดอีกมากมายมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานคลุ้มคลั่งยิงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีชัยสวัสดีครับ